เห็ดละโงกเหลืองค่ะ อุ๊ย
มันกินได้เหรอ
กินค่ะได้ค่ะ เห็ดละโงกเหลืองเหมือนกันกับตัวเนี้ยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เหมือนกันกับตัวนั้นน่ะ โอ้ ใช่เหรอ ใช่เหรออยู่นั่นแหละ
นี่ค่ะ อุ้ย
นี่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปต่อนะคะ
เฮ้ยเด่น
เขี่ยดูหน่อยค่ะ เผื่อมีไข่มันนะคะ
เห็นเด่นชัดเลยค่ะ
ดูไข่มันนะคะคุณ
เฮ้ยนี่อีกนี่
นั่น เห็นไหม
อันนี้เห็ดดิน
เห็ดดินเหรอ นี่
นี่
เออ นี่สองดอกเลยวะ
ใช่ค่ะ
สองดอกเลยไหม
แก่ๆแล้ว
แต่แก่แล้วอ่ะ โอเค นี่ไงดอกนึงค่ะเนี่ย
นี่นะคะ เออ
เนี่ยค่ะ อ่ะค่ะ
สองดอกเลยค่ะนี่
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ นี่ไงคะคุณ เนี่ยค่ะ คุณไม่เปิดดูนะเห็นไหมคะบอกว่าให้เปิดดูนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มันต้องออกแถวๆนี้แล้วค่ะ เพราะว่ามันต้องออกแถวๆนี้ตามๆกันไปนั่นแหละ เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันชอบออกเป็นหมู่เป็นอะไร
นั่นน่ะ
นี่เป็นหมู่ค่ะ
คืออะไรคะน่ะ
นี่แหละค่ะ เห็ดดินนี่แหละค่ะ
ใช่เหรอคะ
เห็ดน้ำแป้งค่ะ
ใช่เหรอคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ งานเคลียร์กันอย่างเคลียร์หรอบ้านี้ เห็ดมันปูเขาเห็นเห็ดมันปูอยู่ นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่หาเขี่ยให้เขาหน่อยนี่ดูสิใช่ไหม ไม่ใช่
ไหนล่ะคะคุณเมียก็โอ้
โอ้ว้าวหาเขาตรงนี้แหละ ก็มันอย่างนี้แหละ เนี่ยนะคะทุกคนนี้มาดูเห็ดมันปูที่นี้เรามาดูเห็ดมันปูกันค่ะ นี่เห็ดมันปูตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ this เนี่ย เห็ดมันปู วิ อึ๊บ นี่เห็นไหมคะ จะเละหน่อยเห็ดมันปู อึ๊บ นี่ค่ะเห็ดมันปูนะคะ คน อึ๊บ นี่ค่ะ ที่รักมานี่ตรงนี้ค่ะมาเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นอีกแล้วค่ะ นี่ อึ๊บ นี่เห็ดน้ำแป้งตัวนี้นะคะทุกคน เห็ดน้ำแป้งนะคะ เห็ดน้ำแป้งเห็ดน้ำแป้ง เนี่ยค่ะ เห็ดน้ำแป้งค่ะ อึ๊บ นี่ไง เห็ดน้ำแป้งค่ะ นี่ เห็ดน้ำแป้งอึ๊บ เห็ดมันปู อึ๊บ นี่ แล้วก็มาดูกันต่อค่ะ เห็ดมีอีกไหมคะฝั่งนู้นเขี่ยดูหน่อยนี่เจออีกแล้วค่ะทุกคน ถัดกันมานี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ หัดอันนี้ไม่ใช่เห็ดขาค่ะ อันนี้เห็ดมันแก่แล้วค่ะเนี่ยมันแก่แล้วเดี๋ยวนะคะ ดูก่อนมันแก่แล้วนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ เรามาเห็นมาเจอตรงนี้นะคะ ชึบเนี่ยค่ะ นี่ เรามาเจอตรงนี้ค่ะ ทุกคน สงสัยฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ มันก็เลยอยากอันนั้นแก่ไปนิดนึง แต่ก็กำลังดีค่ะ อ่ะคุณผัว ค่ะ มาต่อค่ะคุณ ต่อค่ะ แต่ที่จริงเห็ดพวกนี้มันจะออกเป็นมีเพื่อนมีฝูงมีกลุ่มใหญ่ๆนะคะ แต่ที่จริงมันต้องเป็นเกิดเป็นกลุ่มใหญ่ๆ